นิทานเรื่อง มิตรภาพแห่งเทพนิยาย ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าและภูเขาสูง มีเด็กชายชื่อว่า นรินทร์ผู้มีหัวใจกล้าหาญและจินตนาการอันสดใส วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินเล่นในป่าใกล้บ้าน เขาพบกับแผนที่โบราณที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ใหญ่ แผนที่นี้มีสัญลักษณ์ลึกลับและคำทำนายที่บอกถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ นรินทร์รู้ว่าจะต้องเดินทางไปยังดินแดนแห่งเทพนิยายเพื่อค้นหาของวิเศษที่มีพลังในการปกป้องเมืองของเขาจากภัยอันตราย หลังจากที่นรินทร์พบแผนที่โบราณ เขาก็เริ่มต้นเดินทางไปตามเส้นทางที่แผนที่บอกเอาไว้ ท่ามกลางป่าทึบที่มีเสียงลมและเสียงสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคย เขาต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ตั้งแต่การข้ามลำธารที่เชี่ยวกรากไปจนถึงการหลบเลี่ยงกับดักที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินทางผ่านป่าลึกที่มีต้นไม้สูงและร่มเงา เขาได้ยินเสียงเห่าของสัตว์ที่มีลักษณะไม่ธรรมดา เสียงนี้ดังขึ้นมาจากด้านลึกของป่า นรินทร์ตัดสินใจติดตามเสียงนั้นไป เขาผ่านอุปสรรคมากมาย เช่น พายุฝนที่ตกหนักและทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม ในที่สุดเขาก็ได้พบกับเจ้าหมาป่าที่มีขนสีเงิน ชื่อว่าลูซ่า เจ้าหมาป่ามีพลังในการฟังเสียงธรรมชาติ และเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ลูซ่ากำลังช่วยสัตว์ป่าอื่นๆ จากกับดักที่ซ่อนอยู่ในป่า นรินทร์ได้แนะนำตัวเองและบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการค้นหาของวิเศษ ลูซ่าเห็นความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของนรินทร์จึงตัดสินใจร่วมมือกับเขาในภารกิจนี้ ลูซ่าพานรินทร์ไปยังสถานที่ที่ซ่อนแผนที่ลับที่มีข้อมูลเกี่ยวกับของวิเศษ และศัตรูที่พวกเขาจะต้องเผชิญในอนาคต การเดินทางของนรินทร์และลูซ่าต่อไปยังภูเขาใหญ่ เป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำที่เย็นจัดและปีนเขาที่ชันมาก โดยมีพายุหิมะที่รุนแรงเป็นอุปสรรคอีกขั้นหนึ่ง ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาพบกับสัญลักษณ์ปริศนาที่บอกถึงสถานที่ลับที่ซ่อนของวิเศษ นรินทร์และลูซ่าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการทำงานร่วมกันในการแก้ปริศนาและค้นหาทางไปยังภูเขา ขณะกำลังปีนเขา นรินและลูซ่าพบกับพายุหิมะที่รุนแรง ทำให้การเดินทางลำบากยิ่งขึ้น และทำให้พวกเขาต้องหาที่หลบภัย ซินเวีย นางฟ้าสีทองปรากฏตัวขึ้นจากหมอกหนา ด้วยปีกที่แผ่กว้างและแสงทองที่สว่างไสว ซิลเวียใช้พลังของเธอในการสร้างเกราะกำบังให้กับนรินและลูซ่า รวมทั้งให้ความอบอุ่นแก่พวกเขา และใช้แสงทองเพื่อส่องสว่างให้พวกเขาเห็นเส้นทางที่ต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่ซ่อนของวิเศษสำคัญ นางฟ้ายังใช้พลังของเธอในการปกป้องพวกเขาจากสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในภูเขา การเดินทางผ่านภูเขาลึกทำให้พวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย เช่น กับดักที่ซ่อนอยู่ในถ้ำ และพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถ้ำลึกใต้ภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ซ่อนของวิเศษสำคัญ ในถ้ำลึกนั้น นรินและรูซ่าพบกับมังกรขนาดใหญ่ ชื่อว่า ดราก้อน ดราก้อนมีปีกสีรุ้ง และมีนิสัยใจดี มังกรช่วยพวกเขาด้วยการมอบแผนที่อีกฉบับ และคำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ซ่อนของวิเศษสำคัญ และช่วยพวกเขาจากสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ในถ้ำ ดราก้อนยังใช้พลังของเขาในการสร้างสะพานจากหิน เพื่อให้พวกเขาสามารถข้ามไปยังห้องลับที่ซ่อนของวิเศษที่พวกเขาต้องการ ดราก้อนได้สอนพวกเขาถึงวิธีการใช้พลังของวิเศษอย่างชาญฉลาด ในการปกป้องเมืองจากภัยอันตราย หลังจากที่ได้ของวิเศษสำคัญจากดราก้อน นรินและเพื่อนใหม่ของเขาต้องเดินทางไปยังลำน้ำที่ใสสะอาด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ซ่อนของวิเศษอีกชิ้นหนึ่ง การเดินทางไปยังที่นั่นเต็มไปด้วยอุปสรรค เช่น การข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว และการหลบหนีจากสัตว์น้ำที่อันตราย เมื่อลึกเข้าไปในป่า นรินและเพื่อนใหม่ พบกับยูนิคอร์นชื่อว่าเซเลสตา ยูนิคอร์นมีทองคำที่ส่องแสงออกมาสวยงาม เซเลสตาใช้พลังของเขาในการรักษาและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ด้วยแสงจากทองคำของมัน ช่วยให้นรินและเพื่อนๆ ฟื้นฟูจากการเหนื่อยล้าและบาดเจ็บ เซเลสตายังพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่ซ่อนของวิเศษสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง และให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้ของวิเศษเพื่อเอาชนะศัตรูที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้าในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย การเดินทางผ่านป่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เปลี่ยนสี และเสียงที่แปลกประหลาด ทำให้พวกเขาต้องใช้ความระมัดระวัง ในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและกับดักที่ซ่อนอยู่ พวกเขาต้องเผชิญกับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด และพยายามหาทางออกจากป่า ในป่ามหัศจรรย์ นรินทร์และเพื่อนใหม่พบกับกระต่ายเวทมนต์ ชื่อว่า ฟอรี่ ฟอรี่มีพลังในการทำให้เวลาเดินช้าลง และปรากฏตัวในที่ต่างๆได้ทันที ฟอรี่ใช้พลังของเขาในการช่วยพวกเขาหลบหนีจากศัตรูที่ตามล่า และค้นพบของวิเศษที่ซ่อนอยู่ในที่ลึก ฟอรี่ยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับศัตรูที่จะต้องเผชิญหน้าในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย และช่วยพวกเขาจัดเตรียมอุปกรณ์และกลยุทธ์ในการเอาชนะศัตรูที่มีพลังลึกลับ การเดินทางของนรินทร์และเพื่อนใหม่ของเขา นำพาพวกเขาไปยังสถานที่ที่ซ่อนของวิเศษที่สำคัญ ในที่สุดพวกเขาก็พบว่ามีการป้องกันที่เป็นอุปสรรคมากมาย และการต่อสู้กับศัตรูชั่วร้ายเป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อให้ได้ของวิเศษเหล่านั้น พวกเขาต้องเผชิญกับศัตรูชั่วร้ายห้าตัวที่มีพลังที่น่ากลัว การต่อสู้กับศัตรูแต่ละตัวเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและลุ้นระทึก ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้น นรินทร์และเพื่อนๆต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการตรวจอุปกรณ์และของวิเศษที่พวกเขามี พวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมและวางแผนกลยุทธ์ในการต่อสู้ ลูซ่าได้ใช้พลังของเขาในการฟังเสียงของศัตรูและเตือนพวกเขาถึงตำแหน่งของศัตรู ซิลเวียใช้แสงทองในการมองเห็นในที่มืด และเซเลสตาช่วยให้พวกเขาฟื้นฟูจากการเหนื่อยล้า ดราก้อนให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้ของวิเศษ และฟอรี่ช่วยในการวางกลยุทธ์และการจัดการกับศัตรู การต่อสู้เริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้ากับราชาผี ศัตรูที่สามารถควบคุมความมืดและทำให้สิ่งต่างๆหายไปในความมืด ราชาผีสร้างความมืดที่หนาแน่น จนทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ นรินทร์และเพื่อนๆต้องใช้พลังของรูซ่าในการมองเห็นในความมืด และพยายามหาตำแหน่งของราชาผี พวกเขาได้แสงทองของซิลเวียในการเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูและโจมตีด้วยความแม่นยำ ระหว่างการต่อสู้ ราชาผีใช้พลังของเขาในการสร้างภาพลวงตาและทำให้พวกเขาสับสน การต่อสู้เต็มไปด้วยความตึงเครียด เนื่องจากพวกเขาต้องใช้ความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์และปรับกลยุทธ์อย่างรวดเร็ว หลังจากที่พวกเขาเอาชนะราชาผี พวกเขาต้องเผชิญกับพญาผีเสื้อ ซึ่งมีพลังในการควบคุมลมและทำให้เกิดพายุ พญาผีเสื้อสร้างพายุที่รุนแรงและมีลมพัดแรง ทำให้พวกเขาต้องต่อสู้ในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย นรินทร์และเพื่อนๆต้องใช้พลังของเซเลสตาที่สามารถปกป้องพวกเขาจากลมพายุ และใช้พลังของฟอรี่ในการทำให้เวลาเดินช้าลง เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของพญาผีเสื้อ การต่อสู้ต้องการความสามารถในการปรับตัวและความเร็วในการตัดสินใจ พญาผีเสื้อใช้พลังของเขาในการสร้างพายุที่ทำให้มองเห็นได้ยาก และทำให้การโจมตีของพวกเขาเป็นไปได้ยากลำบาก การต่อสู้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อพวกเขาต้องหาทางเอาชนะพญาผีเสื้อในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวย เมื่อพวกเขาเอาชนะพญาผีเสื้อแล้ว พวกเขาต้องเผชิญกับยมทูต ผู้สามารถเรียกฝนและพายุที่ทำให้เกิดการเดินทางยากขึ้น ยมทูตใช้พายุฝนและลมเพื่อทำให้สถานการณ์ยากลำบากยิ่งขึ้น นรินทร์และเพื่อนๆต้องใช้พลังของดราก้อนในการสร้างแผ่นดินไหว เพื่อให้พวกเขามีพื้นที่ปลอดภัยในการต่อสู้ และใช้พลังของเซเลสตาที่สามารถสร้างเกราะป้องกันให้พวกเขาหลบเลี่ยงการโจมตีจากฝนและพายุ การต่อสู้กับยมทูตเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย และทำการโจมตีในสภาพที่ไม่เป็นธรรมชาติ การใช้กลยุทธ์และการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการเอาชนะศัตรูนี้ หลังจากที่พวกเขาเอาชนะยมทูตแล้ว พวกเขาต้องเผชิญกับมารปีกแดงที่มีพลังในเปลวไฟที่สามารถเผาไหม้ทุกสิ่งที่สัมผัส มารปีกแดงใช้พลังของเขาในการสร้างเปลวไฟที่ร้อนแรงและโจมตีพวกเขาด้วยการพ่นไฟ นรินทร์และเพื่อนๆต้องใช้พลังของฟอรี่ในการลดความเร็วของเวลาที่พวกเขาเคลื่อนไหวเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีจากเปลวไฟ และใช้พลังของรูซ่าในการมองหาจุดอ่อนของมารปีกแดง การต่อสู้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและลุ้นระทึก เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับความร้อนแรงและการโจมตีที่รุนแรง การใช้กลยุทธ์ในการโจมตีและการป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญในการเอาชนะมารปีกแดง และพวกเขาต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเอาชนะศัตรูนี้ สุดท้ายพวกเขาต้องเผชิญกับมนุษย์หินที่มีพลังในการควบคุมพื้นดินและทำให้เกิดแผ่นดินไหว มนุษย์หินใช้พลังของเขาในการสร้างแผ่นดินไหวและทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย นรินทร์และเพื่อนๆต้องใช้พลังของดราก้อนในการสร้างสะพานจากหินเพื่อหลบเลี่ยงแผ่นดินไหว และใช้พลังของเซเลสตาที่สามารถสร้างเส้นทางปลอดภัยในการเคลื่อนไหวการต่อสู้กับมนุษย์หินได้ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญและการทำงานร่วมกันเป็นกุญแจสำคัญในการเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทาย ความเชื่อมั่นในตนเองและการมีมิตรภาพที่ดี สามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จ และเอาชนะความยากลำบากได้นะคะ